独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高呼是阔步。
ไอ้รุ่นนี้ก็คือที่เราบอกกันก็คือติดไอ้ตัวฟิล์มใสสุดใช่ไหมพี่
ฟิล์ม ใช่พี่
ครับผม
ตัวเซรามิก
อ๋อคันนี้กันรอยด้วยพี่
อันนี้มีกันรอยด้วย พี พี เอส ของ สาม เอ็ม พี่
ทำไมนัดมาที่นี่วะ นี่มัน สาม เอ็ม เนี่ยเฮียวันนี้แม่งรถอะไรอะ Civic อะ Civic Type R
ว้าว
เอฟ แอล ไอรหัสเนี่ยที่แบบฮิตๆอะที่เด็กวัยรุ่นก็ชอบกันอะเราได้ขับอะวันเนี้ยกุญแจกุญแจ Civic อยู่ไหนครับ นี่นะครับกุญแจนะครับ
อ๋อทีเพราะมันโดนมันก็
อืม
โคตรสวยเลยว่ะแม่ง
ต้องโดนอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับเออ
อ้าวทำไมไฟติดอ่ะอ้าวนี่มาจากไหนเนี่ยเบียร์
เดี๋ยว
เบียร์จะไป
ติดฟิล์มอยู่
เบียร์จะไปไหนเบียร์
พี่จะขับไม่ได้
รถใหม่
โอ้
อ้าวจะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบียร์รถมาติดฟิล์มอยู่
เขาติดฟิล์ม
เดี๋ยวนี่เรา
อยู่
เบียร์
พี่ยอดครับ
มันไปแล้วพี่ ติดฟิล์มอยู่
อะไร
เห็นไหมเนี่ยนี่กำลังคุยเรื่อง
อะไร
มันติดฟิล์มอยู่กันรอย
อ้าว อ้าวติดฟิล์มอยู่เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วไม่บอกอ่ะ
กูบอกมึงฟังกูไหนมึงเดินไปสตาร์ทสตาร์ทเดี๋ยวเขากำลัง
เอาขับไม่ได้เหรอขับขับขับยังขับไม่ได้ใช่ไหมยังเอาไปไม่ได้เนาะ
ยัง ตายแล้ว
ตอนนี้เพิ่งติดฟิล์มเหรอว่าไอ้เหี้ยเดินมาเมื่อกี้กูนึกว่าชุดแต่งไอ้เหี้ย
ชุดแต่ง
ชุดแต่งอะไร
ชุดแต่งเทปเทปเรืองแสง
เนี่ย
โอ้ตายแล้วชุดแต่งที่ไหนนี่
เราอยู่กับ
ดูไม่ออกเลยว่าติดฟิล์ม
Civic Type R รุ่นใหม่นะและอันนี้คือรายการรถเขาเราโก้เหมือนเดิมนะครับซึ่งแม่งไม่ใช่รถผมวะมันคือรถเพื่อนฉะนั้นจะ
อ่า
<laughs>
เอารถใหม่มาผมเลยให้ของขวัญเพื่อนเป็นฟิล์ม
ครับ
ใช่
แต่ว่าวันนี้มีฟิล์มอะไรบ้าง
มีฟิล์ม
ก็มีทั้งฟิล์มกรองแสง
ใช่
และ
แล้วก็ฟิล์มกันรอย
ฟิล์มกันรอยรอบ
นี่สองอย่างอันนี้ถ้าถ้าให้เดาได้เป็น
กันรอย
crystalline เหมือนเดิม
ไม่ใช่ครับแต่จะเป็นตัว
ซิเซรามิก Ultra Clear ครับ
Ceramic Ultra Clear ถ้าให้เดานี่คือมองเห็นข้างนอกชัด
ใช่ ถูกต้องเฮ้ย
โอเคและที่สำคัญวันนี้เราจะมาพูดถึงฟิล์มกันรอยสเปคเป็นไงบ้างพี่เติ้งอันนี้
ก็คือเป็นฟิล์มกันรอยตัวท็อปของ สาม เอ็ม ครับ
อ่า
ใช่
เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันกับพี่ยศก็คือเหมือนข้อดีหลักๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดโดนเศษก้อนกรวดหรือรอยขนแมวแล้วเนี่ยฟิล์มมันซ่อมตัวเองได้ครับเบียร์
ใช่เขา เขาจะปกป้องตัวเอง
อืม
โดนแดดโดนอะไรก็มันจะยืดหยุ่นทำให้รอยหายไปครับ
นี่เพิ่งติดเสร็จใหม่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่
ใหม่เลยครับเมื่อกี้เลย
นี่เพิ่งติดใช่ไหม
ยัง
ตกใจจะ
ยังหมาดหมาดยังช่ำๆอยู่เลย
ฟิ วเลย
กูขับไปยังยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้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 
ปิวครับปิว ก็ถ้าเกิดใครอยากมาติดเหมือนกับว่าทั้งคันที่เป็นกันรอยครับก็อาจต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยเพราะอาจจะใช้เวลาประมาณสามวัน
อืม นอกจากนี้ยังมี product อื่นเดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่ได้ขับรถนี้นะตอนที่เขาติดฟิล์มเสร็จแล้วก็
ใช่
พร้อมที่จะเอาไปลุย <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันตอนรถเสร็จนะมาดูขับเป็นไงบ้างผมจองขับนะนี่ปังฉุบก่อนเลยรอเลย
ไปเป่ากันจริงเชื่อผม
โอเค ยังไม่ปนี้นะ
แล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวดูด้วย
กูชนะมึงแน่
อ่ะถ้าวันนี้ผมได้ขับ เอฟ แอลห้าผมโคตรดีใจเลย
เจอกัน
Who run it?
You know you're acting like it down now. You, you know, but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. You, you know, but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. I tear the club up for show. This flow is gon' bring more dough. You, you know, but you're acting like it down now.
นี่คือเรายังไงนะ นี่คือโรลลิ่งแล้ว
โรลลิ่งแล้วเหรอ
อ้าวไม่ไปอ่ะ
อ้าวเริ่มแล้วเหรอ
ฮะ
ฮะไปไหนอ่ะ
อ้าวไปถ่ายรายการอ่ะ
อ้าวนี่เริ่มจริงเหรอเนี่ย
เริ่มแล้วไงจะจะพูดอะไรจะคุยอะไรอ่ะ
เออโอเคพี่
เอาสเปคเหรอ
ซีวิค
ถ่ายเลยนะครับ
เออซีวิคแท้
สเปคเฮียอะไรไม่มีแล้วเอามา
อ่ะไปก็ไปไอ้กี้นี่งงจริงเนี่ยอยู่ดีก็เริ่มมา
มึงถอดไอ้นั่นโรนินออกดิเออนั่งบนรถไง
อ้าวงงกันก็ไป
ไม่ได้บอกก่อนผมไม่ได้บอกก่อนนะ
บอกใครละพ่อ
ก็ต้องรู้ถ่ายรายการอ่ะ
โอ้โห
ถอดโรนินออก ติดเฮียตรงนั้นมองไม่เห็นผม ผมพระเอกช่อง
ไม่เห็นเจ้าของรายการ
ตรงนี้เลย พระเอกช่องพี่ไม่เห็นผมอยู่วะใครปิดไฟไว้เนี่ย
ถอดแว่นก่อนก็ได้
ใช่อาร์เบาะแดงรถปลอม
เขาเปลี่ยนเบาะมา
เปลี่ยนเบาะ
ซื้อรถยังไม่ทันขี่พอเปลี่ยนเบาะกันแล้ว
คีย์หลักๆมันคือรถคันนี้มันเป็นคีย์อะไร
ขี่ที่หันนะดิลุงเตอร์ยังเงียบเลย
จะดูเลขโล
ได้กิโลดูไงปลายก้านมีไหม
เอ่อคอมเมนต์หน่อยนะครับ Civic Type R เอฟ แอล ตัวใหม่นะครับดูเลขกิโลตรงไหนนี่มาแล้ว
นี่รูปลำโพงผิดอัน
เนี่ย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 อ่านอ่านดิโมโดรุนี่โมโดรุเด้งว่า เอฟ เอ็ม これ上上かな上かなこれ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 
ออกไปเลยจบ
โน
แล้วขึ้นทุกดวงเลย
อ่ามาแล้วเมื่อกี้
สองร้อยสามสิบเอ็ดโล
เปลี่ยนเบาะแล้ว
แต่เปลี่ยนเบาะแล้ว
เปลี่ยนทำไม
แต่ประเด็นคือ
จะเด้าไฟฟ้า สุดจัดประหลัดบอก
แต่นี่ก็นั่งสบายพี่
นี่แอร์เย็นมากคันนี้
เออชอบที่
พี่แอร์เย็นกับคัน เอฟ ซี ผมเลยนะ
เอฟ ซี แล้วแอร์มีไอเย็นก็ดีแล้ว นี่เขามีเขา run number ด้วยพี่เติ้งครับ
run ครับพี่
คันนี้ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่
มันมีทั้งหมดกี่คันห้าพันป่ะ
คันนี้เป็น limited ผลิตทั้งหมด เก้าล้านเก้าแสน
ถามว่ามีกี่คันตอบ limited คือถามตอบตอบไม่ตรงคำถามถามว่ามีกี่คัน สวัสดีนะครับเราอยู่กับรายการรถเขาเล่าโก้มเลยครับวันนี้ อี พี นี้ก็ค่อนข้างพิเศษเพราะว่าเราอยู่ในรถคันเดียวกัน
พิเศษทุกรอบครับ
เนื่องจากตอนแรกจะมีสองสามคันแต่
ตอนนี้
ยืมไม่ทันไง
ไม่ใช่
แต่ตอนนี้แดดแรงมากใครใครเปิดไฟวะ
โอ้โหยิ่งเปิดไฟตอนนี้
เราบอกว่าฝุ่นเยอะดีกว่าเราเลยต้องเปิดใน
ไม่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 วันนี้ผมเช็คแล้ว
โอ้นี่ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะฝุ่นฝุ่นน้อยมากวันนี้เพราะว่าวันนี้คือเป็นวันที่กระแสลมจากทะเลจีนใต้เนี่ยได้พัดผ่าน ทะเลอินโดนีเซีย
ครับ
ผมว่าเขานอนน้อยนะ
นอนน้อยแต่นอนนะพี่ผมจะบอกว่าอะไรวะคันนี้
มันเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เราอยู่กับ Civic Type R เอฟ แอล ไฟว์ หรือว่า เอฟ แอล Go
เอฟ แอล ห้า
คนจีนก็เรียก เอฟ แอล โห
เอฟ แอล โห
Now I got to show you how the West Coast rocks. No razor blades in my mouth, just a Glock, and I'm hitting you up with that W The sun rises in the east, but it sets in the
แต่ว่าตอนหลังๆผมไม่ค่อยได้ขับ ฮอนด้า รุ่นใหม่ๆ Civic ธรรมดาหรือว่าที่ไม่ใช่ตัว Type R นะผมไม่ได้ขับผมไม่ได้เทียบ
ไม่เลยไม่เลย
แต่รุ่นนี้มันคือรู้สึกว่าช่วงล่างมันดีมากอะรู้สึกไหม
มาก
ใช่เอ้ยแต่รุ่งช่างช่วงล่างดีจริงๆช่วงล่างเออรู้สึกเลยว่าอยากให้รถตัวเองไปช่วงล่างอย่างนี้มั่งจังเลยอะ
แม่งดึบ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 อะ เนาะ คันพี่ไม่เป็นงี้ฮะ
ไม่อะ
หลวงกว่านี้
โอ้โห
พี่ตั้งทำไมเกียร์ Type R ต้องเป็นหัวหัวเกียร์ต้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรอะ
มันเป็นไทเทเนียมครับ
เพราะเพราะอะไรต้องเป็นทรงนี้หรอมันไม่เคยเปลี่ยนทรงเลยนะ
ใช่ครับก็คือหลักๆเขาคือ
เอ๊ะแต่ไม่เหมือนเดิมป่ะ
ไม่เหมือน
ไม่
ทรงเปลี่ยน
คนละทรง
เหมือนแต่ว่าแต่ว่าทรงทรงนี้ไง
นิดนึงครับ แต่ว่าวัสดุเนี่ยเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
แรกๆในยุคนั้น เก้าสิบ เนี่ยก็คือไทเทเนียมเนี่ยมันเป็นวัสดุที่หายาก
อ่า
อื
อ่า
คือมันว้าวอ่ะมันเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์ยุคแรกๆครับ
ม
อ๋อเป็นไทเทเนียม
อ๋อมันว้าวมันว้าวมันว้าว
อ่ามันมาก่อนคาร์บอนไฟเบอร์นิดนึงแล้วก็
อ๋อ กูอยู่ในผับไลฟ์ตาดาดาตาตาตาดาดาตาตาตาดาดาตาโอเค
แต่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  โอ้ เพลง
เขาดีจังเลยนะ
เออเขาดีแต่เช้าเลยไอ
เขาดีจังเลยนะ
โอ
อย่างนี้พวก Integra Type R เป็นอย่างนี้หมดป่ะ
้ ใช่ใช่ใช่เป็นหมด
หมดครับถ้า Type R นี่ไทเทเนียม
แล้ว N อ่ะ N อ่ะ
ไทอาร์
N เป็นป่ะ
เอ็นเป็นเอ็นเป็น
เป็นครับไทเทเนียมหมดเลยครับ
เอาอย่างนี้เหรอ
อ่ะเราเราเคยมี เอ็น เอส อาร์ ไหมอ่ะ
จำไม่ได้
เอ็น เอ็กซ์ ไหมเหรอ
N ก็เป็นไงแหละแต่จำแต่จำไม่ค่อยได้ทรงเป็นไงอ๋อมันกลมๆมันกลมกว่าอันนี้มันจะ
อ๋อ
อ่าใช่
แบบเป็นรีๆอ่า
อ่านั้นมันกลมอันนี้มันจะเป็นแบบ
แต่นั้นจะเป็นสีประมาณนี้ครับสีด้าน
อันนั้นกลมๆหน่อยใช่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 
อันนี้มันเหมือนประหลัดขิกอ่ะ
ใช่ ที่มึงช่างเปรียบเทียบเป็นปลัดขิกกี้แฮะ
ก็คล้ายๆดีนะ
อันนี้เป็นโหมดปกตินะ
นี่พอคุณกดนี่นะคือคุณเห็นหน้าปัดผมไหมครับ
ๆเออ R mode ใช่ไหมครับ
เดล
R mode
อาโหมด เห็นไหมระบบ
ช่วงล่าง
เกียร์เกอร์เสียงเสียงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
แข็งขึ้นไหมรู้สึกยังยังเนาะ
แต่โดยพื้นฐาน มันก็เหมือนจะต้องแข็งขึ้นนะถ้าเป็น
อ๋อ อ่ะต้องแข็งขึ้นดิ
แข็งขึ้นครับแข็งขึ้นแน่นอนขับดีไหมครับเบียร์
ใช่
ดีครับ
คุณปีเลยครับเราจะเป็นคนแรกที่ทำให้ Civic Type R
นี่อะไรวะ
เอาแล้วไปเอาของเขาออกมาทำไมเนี่ย
ไม่รำคาญอ่ะไม่ชอบอ่ะ
โอ้ ย
It's the world feel the fury of the chosen man. Thug nigga, ten millimeter closing hand. Put him in my range, aim nigga take five. Watch him die, shoulda never fucked around with a samurai. Riding low down on
จะขับ Civic Type R เขาพังไปเนี่ยเราเนี่ย
เออวะ
โอ
อะไรแม่ง
เออวะ
้ยมาแล้วครับ
อะไรแม่งร้องหมดเลยในชิบหายเนี่ย
เอออะไรบ้างเนี่ย
แม่งกดเขามั่ว
ไม่แล้วทำไมไฟอ๋อเปลี่ยนเบาะมา
เฮ้ยมันขึ้นได้เบรกมือนะครับ
เบรกมือไม่เป็นไรครับพี่
อ๋อ
มันมันน่าจะพ่วงไอ้สาย
น่าจะเป็น Civic Type R คันแรกที่ไฟโชว์
ไอ้เชี่ยเอ้ยแล้ว
อันนี้มีมีนั่นแบบดาวไลท์ป่ะ
อะไรดาวไลท์คืออะไร
แอล อีดี
ดาว <laughs> ดาวไลท์
อ่ะ เขาเรียก เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะ
ดาวอะไรเนี่ยมันติดที่บ้านเหรอพ่อคุณ
เออเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกอะไรไอ้ไอ้นึกออกป่ะ
คุณจะอ่านหนังสือหัวเตียง
ฮะ เด
ไฟ
เหรอ
ไลท์เดไลท์
เออ daylight เออดาวไลท์อะไรวะ
แม่งติด
ไอ้เหี้ย
ติดหัวเตียงพ่อคุณ
ที่บอกเขาบอกเขาไหม
บอกเขา
Civic กูคันละสี่ล้าน
อ่าน่ะเรียกกลัวแล้ว
เนี่ยเรียก แล้วป้าจะกระถางเพี้ยงกูไหมเนี่ย
มันไม่ค่อยมีใครคิดหรอก
ไม่มีครับผมว่ามันเพราะมันคล้ายคล้ายรุ่นเดิม
วันนั้นเอาเอาเอารูปให้เจ๊ดูเจ๊บอกทำไมอ่ะมันเพราะอะไรมันถึงสี่ล้านแต่พอบอก Type R ถึงรู้แต่ดูไม่รู้ว่าเป็น
อ่า
Type R
เจ๊รู้อยู่แล้วถ้าบอกมาไทยอาโอเคเจ๊เข้าใจ
เจ๊รู้เพราะเจ๊ลึกถ้ามันเป็นสีขาวมันชัดเจนกว่านี้ไหม
เอฟเค ชัดเจนแน่นอนครับ
ผมว่าสีขาวชัดเจนกว่านี้ใช่แต่นี่มันก็เป็นสีของเขานะเป็นสีแบบสีเทานมนมนะสวยนะ
เนาะ คันนี้คือคันสีในมอเตอร์โชว์อ่ะใช่ป่ะ
มาโชว์เราไปดูอะไรส่วนมาก ดูดูรถใช่ไหม
ดูผู้หญิงไง ไม่ได้ดูเลยดูดูพิตตี้
ไม่เคยดู
อันนี้โหมดอะไรอยู่อะ
โหมดสปอร์ต
โหมดสุดยัง
ยังไม่สุด
อ่ะพี่ยศโชว์ฟังก์ชันในตัว Infotainment หน่อยพี่
ก็จริงๆก็
ที่นี่คือ อันนี้คือรถสเปคญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเพียบเลยเนี่ย
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
ให้ผมอ่านไหม
แต่ขับก่อนเถอะเราอะ <coughs> เขาบอกทางไปปั๊มมาด้วยพี่เตอร์
ไม่ใช่
เนี่ยมีรูปปั๊มน้ำมันเลย
อ๋อเหรออันนั้นมัน
นี่คืออะไรอยากรู้ล็อกอาร์เนี่ย
เออ โอ้โหอันนี้
อะไรอ่ะ
อ้าว
เหมือนบอกสถิติเวลาเราขับอะครับ
เหรอ
น่าจะใช่นะพี่
ใช่ไหมฮะ
อ๋อนี่บอกแรงจีด้วย
เฮียเจ๋งว่ะ
ก็เป็นรูปรถขึ้นมาเลยอ่ะ
ไอ้เฮียจะชมหน้าสัตว์
อ๋อมัวแต่ดูแรงจี จีกันเองแล้ว ไอ้ตอนซื้อเกียร์ขับเกียร์ธรรมดามานี่ซื้อใบขี่มาปะครับ ไอ้ที่ออกหลายๆคลิปนี่คุณขับอย่างนี้ครับคุณเปียเลิศ
ลืมไงเฮียมันต้องเข้าเกียร์สองไง
โอ้ตายแล้ว
ไม่แบบแบบแบบเมื่อกี้ไม่ต้องเข้าเกียร์หนึ่งมันไม่ได้รอบไม่ได้พี่แม่งต่ำไป
เออ
No jokes, the Atlanta Lokes and hundred spokes. In the East, we can be brothers, but when you come to L A, watch your motherfucking colors.
Fuck the world, feel the fury of the chosen man. Thug nigga ten millimeter.
พี่ เอาโหมดที่มันแรงอันเนี้ย อันนี้โหมดอะไร
เนี่ยหมดแรงสุดของเขา
อันนี้อะไรสุดแล้วเหรอ
อืมมีวัดบูธขึ้นมาแล้วเห็นไหม
อ๋อมันขึ้นเป็นสีแดงทุกอย่างต้องเป็นสีแดง
อ่า หน้าปัดเปลี่ยนใหม่
ไทอาร์นี่คือ จุดของเขาคือเป็นสีแดงเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่วันนี้เป็นการเปิดทางใหม่ของเราเลยนะครับมาถึงจรัญสนิทวงศ์มาถึงพระรามเจ็ดเลยครับเนี่ย
หลงไอ้สัตว์
อ๋อเหรอ เฮ้ยมันมี shift light ด้วยอ่ะมันมี shift light บอกด้วย
มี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 
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
โอ้โค้งดีเว้ยโค้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแน่นแน่นแน่น
ดีเว้ย โค้งดีเว้ยโค้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิ่งเลยอ่ะ
ดีเว้ย
เฮ้ยโค้งดีนะครับนักแข่งกูเข้าเกียร์มั่วซั่วมั่วซั่วหมดแล้วครับ
รถดี Type R
รถดีคนขี่ กูบอกเลย
อันนี้เดี๋ยวนะถือว่าเรานั่งสี่คนนะถือว่าโอเค
ซีวิกหลังจากหมดเครื่อง เอ็น เอ มันจะเป็นอย่างเงี้ยหมดเลยพี่
เนาะ
ใช่
ใช่พี่
แอบเสน่ห์หายไหมอะ
หายแน่นอนครับ
พูดกันตรงๆแอบเสน่ห์หายไหมถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยมันเป็น เอ็น เอ มันก็จะแบบเสียงอย่างน้อยได้เสียงเนาะ
ใช่
อ่าใช่ใช่มันจะมีเสียง
อ่าสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเนาะใช่ป่ะ
เทคเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะ
เทคเปิดโลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยอืมม
ใช่
ี ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความสุขของคนที่ชอบ Type R นะผมว่านะต้องเก็บไปครบรุ่นเพราะว่ารุ่นหน้า Type R อาจจะเป็นไฟฟ้าละ
เป็นไปได้
ผมคิดว่าเป็นไฮบริดผมว่ามีโอกาสเป็นไฮบริด
ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ว่าเลยปั๊ม
Riding low down a one way, watch for gunplay. I hope we find true peace one day. Nobody cried when my dog died, set him straight. A K automatically retaliate.
Three words.
Make a motherfucker heart burst. I rip the verse first, nigga, when I start to curse. Picture a black hearse.
อ่ะนะครับเรามาถึง
อ่ะนะครับ
เรสเรียประชาชื่นร้านเทคแกนุยามาจังปีกไก่ทอดอันดับหนึ่งจากนาโกย่าแล้วก็
ตากระตากระตากระตา
อ่ะบอกข้อมูล ผมขอดาวก่อนคันนี้สามร้อยม้า
ตกไปนิดนึงครับสามร้อยสิบห้าครับ
สามร้อยสิบห้าพี่
เอาสามหนึ่งห้า
ครับสามหนึ่งห้าครับ
เอาสามสิบ
ผมคิดว่าสี่ร้อย
สามสิบห้า
ไม่ถึงครับ ก็จะมี Japan Spec น่าจะ สามหนึ่งห้า ยู เค Spec น่าจะประมาณ
อ่า
สามยี่สิบ สามยี่ห้า
ต่างกันห้าตัวตามสไตล์
นิดนึงครับ ใช่ครับ ก็นี่ก็คือ Civic เอฟ แอล ห้า
อันนี้อันนี้คือเป็นเครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแค่อะไรไม่ไม่มีไฮบริดเกี่ยวข้อง
อ่าใช่ครับ
ไม่มี
น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำมันล้วนแล้วตอนนี้กาแฟสตาร์บัคก็เข้าแล้ว
แล้วอยู่ในยุคที่กาแฟก็เข้ากลางทางแล้วทุกคนก็อยากกินกาแฟกันมาก
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้มันขับดีเพราะว่ามันเป็น Type R หรือว่ามันขับดีเพราะว่ามันเป็น Civic รุ่นใหม่
ผมว่าพื้นฐานก็ขับดีอยู่แล้วนะครับ
ดีอยู่แล้วโอเค
ฮอนด้า อันนี้ก็จะเป็น Civic นะครับ ถ้าเฉพาะ Civic เนี่ยเป็น Generation ที่ สิบเอ็ด แล้ว
อ่า
สิบเอ็ดแล้วพี่
นะครับ สิบเอ็ด แล้วครับ
สิบเอ็ดแล้วเหรอ
แล้วก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดี
อ๋อ
ของ Civic นะครับซึ่งก็
ครบห้าสิบปีด้วย
อ๋อ
ปกติมันก็จะมีเราจะออก Civic รุ่นตัวธรรมดามาก่อน
อ่า
แล้วก็รอสักพักค่อยออก Type R
ปกติห่างกี่ปีครับ
น่าจะมีปีหรือสองปีนะครับ
แปลว่าทุกครั้งที่ Civic ออกรุ่นธรรมดาก็จะมี Civic Type R ออก
ใช่ครับ
ทุกครั้งไม่เคยไม่ออกเลยไหม
ตั้งแต่ อี เค เก้า ใช่ครับ ไม่เคยไม่ออกเลย ก็จะมี
แล้วไอ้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 สามประตูรุ่นฮิตสุดอะมี
ใช่ใช่
Type R ไหม
ไม่มีครับ อันนั้นไม่มี
รุ่นไม่มี
ยังไม่มีแล้ว
ตัวแรกของ Type R คือ อี เคเก้า
อี เค อี เค เก้า คือรุ่นเรือธงเขาเลย
อ๋อแสดงว่าไอ้ไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้เตารีดอะไรไม่มี
ยังไม่มีครับ
เพิ่งมาเพิ่งมามี
ไม่มีครับ
อี เค แรก
ใช่
ใช่
อี เค ไนน์ นะ
อี เค ไนน์ใช่
โอเค
เพียงแต่รุ่นนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดี ก็คือตัวธรรมดาเนี่ยเพิ่งออกได้ไม่ถึงปีเขาก็เข็น
อืม
Type R ออกมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเร็วถ้าเกิดเทียบกับ
อ๋อ
อาจจะถือว่าเร็ว
รุ่นอื่น
ขอขอถามแบบคนไม่รู้นะ
ใช่
ครับ
ที่ออกออก Type R มาเนี่ย เขาเรียกว่าเราก็จะคิดว่ามันต้องเป็นสีขาวแล้วทุกอย่างเป็นแดงเช่นเบาะแดง
อืม
ด้ายแดงมันมีสีอื่นตั้งแต่รุ่นแรกเลยไหมเช่นว่า อี เค เก้า นี่มีสีนี้ไหม
อี เค เก้า อี เก้า สีขาวก่อนเลยครับ
แล้วก็
อ่าครับ
แต่หลังจากนั้นมันจะมีเหลือง
เหลือง ใช่
ขาวกับเหลือง
อ๋อ
แล้วก็จะตัวอย่างก็จะขาวกับเหลืองนะพี่ยศเนอะ
ไอ้รุ่นนี้
อ่ารู้สึกจะมีขาวกับเหลืองรุ่นที่เหลืองไม่เห็นนะครับ
รุ่นนี้ทำเหลืองป่ะ
มีห้าสี
มันจะมีรุ่นก่อนหน้านี้ที่สีเหลืองจะเป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่นพิเศษเขา
ใช่ครับ แล้วมันจะมีรุ่น
อ่า
อ่าใช่แต่เนี้ยมีถ้าจำไม่ผิดมีสีนี้สีน้ำเงินสีแดงสีขาว
พิเศษ นะครับ ใช่
สีเขียว
ต่อด้วยสีเหยไหม
ไม่มี ซึ่งรุ่นนี้ครับ ก็คือคนที่ชื่นชอบ ฮอนด้า เนี่ย ก็คือค่อนข้างจะเหมือนกับว่าเทใจเหมือนจะตื่นเต้น เพราะว่าสองรุ่นก่อนหน้านี้คือ เอฟ เค สอง กับ เอฟ เค แปด เนี่ย มันจะแบบต่างจากตัวธรรมดาเยอะ แล้วมันจะดูอวกาศ
อ่า
มันจะมีวิง มีนู่น มีนี่มีแบบ
อ่าใช่มันจะมีล้อมี
โอ้โห แบบ
เหมือนของของของเชษใช่ไหม
ดูยันยาน
มีอ่าใช่มีคลีบมีอะไร
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งพอรุ่นนี้เขาจะทำกลับมาให้มันดูแบบเป็นมินิมอลนิดนึง อย่างที่พี่ยศบอกว่าคือเขาอาจจะเป็นเพราะกลับมาออกแบบและผลิตในญี่ปุ่น
อ่า อ๋
ใช่เขากลับมา
นะครับ
อ
ทำในญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ พวกเว้นข้างหน้าตรงขอบล้อพวกนี้คือใช้งานได้จริง ดิฟฟิวซ่ง
อ่า
diffuser เนี่ยใช้งานได้จริงหมด อย่างตัว เอฟ เค แปด นี่ตรงนี้ก็อาจจะปลอมนิดนึง
ใช่ครับ
ข้างหลัง diffuser นี่คือใช้งานได้หมด ซึ่งก็มันก็ดูสม
อ่า
เหมาะสมสมราคา
ราคา
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.
Two trailer park girls go round the
เรานะครับอยากจะถ่ายที่ร้านแต่ว่าร้อนเกินมันต้องมาตรงนี้ อะไรที่แตกต่างจากซีวิกเดิมบ้างนี่
ทางหลัง
อ่าหางหลังครับแน่ๆอันที่เอาที่มองเห็นก่อนนะครับก็คือหางหลังเนี่ยมีแน่ๆแล้วก็พวกแบบสเกิร์ตหน้า
อ่า อ่า สปอย
แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นแฮชแบ็กด้วยมั้งมันจะไม่เหมือนซีวิกบ้านเราปกติอะ
อ่า แล้วก็ ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะเตี้ยลงนิดนึง
ใช่ครับช่วงล่าง
กว้างกว้างขึ้นนิดนึงนะครับจากตัวธรรมดาแล้วก็
อันนี้ไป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 ท่อนี่ไม่ใช่ไม่รุ่นธรรมดาไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
แล้วก็จะสลับกับตัว เอฟ เค แปด เอฟ เค แปด มันจะกลางเล็กข้างๆใหญ่อันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นข้างใหญ่กลางเล็กแล้วถ้าเกิดสิ่งที่มองไม่เห็นที่ต่างตัวธรรมดาก็คือฝากระโปรงหลัง
อ๋อ
ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมครับ
อ๋อเหรอพี่เป็นอลูมิเนียมเหมือนเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับฝากระโปรงหลังนี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนไฟเบอร์ไอ้ composite
อ้าวจริงดินี่ไฟเบอร์เหรอ
นะครับแต่ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ใช่ครับแต่มันก็จะเบาขึ้น
โอ้
เอ้แต่ผมว่าตรงนี้เก๋คือด้วยความที่มันเป็นรถแบบซีวิกอะครับมันก็จะพื้นที่ใช้สอยก็เยอะ
อ่า
แต่ผมว่าไอ้ม่านปิดตรงนี้เก๋ดูดิ
เยโด
เออมันมาอย่างเงี้ยนะ เหมือนแบบพวกคัมภีร์เมื่อก่อน
เออกำลังแอบคิดว่าเฮ้ยหรือมันต้องเป็นต้องซื้อเพิ่มวะ
ครับ
ไอ้เหี้ยรถมันใช้งานง่ายอ่ะ
ใช่
เออเดี๋ยวดูนี่เขาให้อะไรเรามาบ้าง
ใส่ของได้เยอะมากนะ
ใส่ของได้เยอะครับ
เขาให้อะไรเรามาบ้าง
ของได้เยอะมาก
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ว่าไม่มีอะไรเลย
แต่รถรุ่นใหม่ถ้าไม่ค่อยมีอะไรเลยซึ่งไอ้ม่านเนี้ยผมบอกเลยว่าแบบอย่างบ้านเราเนี่ยเขาเรียกม่านม่านบังแดด
หลง
อันนี้เพื่ออะไร
ใช่
คือจริงๆบ้านเราอ่ะจะไม่จะไม่เห็นคุณค่านี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเรานึกถึงรถที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะรถที่ยุโรปอะครับไอ้การติดฟิล์มเข้มๆเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ
อ่า อ่าใช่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 
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราของใส่ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกบังสายตาโจร
ใช่ใช่ อ๋อเขาบังไว้ให้อ๋อ
ใช
เกิดสมมติว่าฟิล์มเราใสๆเรา
่
อ่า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 
วางแล็ปท้งแล็ปท็อปไว้อะโจรแม่งทุบเลย
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ซึ่งอ่าจริงๆแล้วไอ้เนี่ยคือแต่บ้านเราแท้ไม่ค่อยได้ใช้งาน
โอเค เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ไม่ได้ใช้แต่บ้านเราก็ส่วนมากก็จะหลังๆก็จะให้มาไม่ให้มาบ้างแล้วแต่รุ่น
อ่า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 
ใช่ครับแต่ผมว่าอันเนี้ยดีไซน์เก๋
กดตรงไหนวะ
ไม่มีครับมือล้วนๆ
ไม่มี
เหรอ
ไม่น่าเชื่อนะครับรถคันละสี่ล้านกว่า
ไม่มีที่กดนะครับ เขาก็ทำให้มันเป็นอย่างนี้พี่ว่ามีกี่คันบ้านเรา
โอ้ผมว่าเยอะเพราะลัทธิฮอนด้าแม่งเยอะ
เม้นก็ได้นะเท่าที่รู้ๆนะแก๊งๆอ่ะที่รู้จักรู้จักกับห้านะ
อืม โอ้ไม่น่าเชื่อนะเช้าๆก็ดี
ไหน
อาหารทั้งทุกคนเลย
ซึ่งราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูงมาก
สูง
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 มากๆ
สูงสูงเลยสำหรับผม
ฮอนด้าคันละสี่ล้านกว่ามีอะไรบ้าง
ฮอนด้าสี่ล้านกว่าตอนนี้ไม่มีเลย
เราเข้ารู้ในไหม
ได้อ่ะข้างในดีกว่า
ไม่คุณอย่าเพิ่งไปดูข้างในคุณดูเบรกเขาก่อน
ทำไมอ่ะ
อ่า
ความเป็นไทอา
ไหนเบรก
ล้อ
เบรก
อ๋อเบรกไท
หน้า
นี้ก็มาเป็น Brembo
อาใช่ไหมอ๋อเบรกไทอา
คุณดูล้อดูยางที่เขาให้มาก่อนยาง performance
เดี๋ยวก่อนไทอานี่คือเบรก Brembo ทุกรุ่นเลยปะ
ต้องประมาณ เอฟ ดี ทู จะเป็นในนี่แหละครับ
ใช่ครับ
เป็น Brembo แล้ว
แต่เขาก็คู่กันมาตลอด
เขาก็คู่กันมาตลอดว่าเบรกแดงนะต้องเป็นเบรกแดงด้วยนะ
นะครับ เอ๊ะแต่ที่ผมสังเกตถ้าผมจำไม่ผิดนี่ตัว เอฟ เค แปด มันจะเขาให้ร้อยยี่สิบมาครับใช่ใช่อ่ะ
ใช่ครับพี่เติ้ง
อ่าอันนี้เขาจะลดมาเหลือร้อยสิบเก้า
ใช่แต่คงคอนเซปต์เหมือนเดิมคือตัว H ต้องเป็นตัว H แดงนะที่
อ่ะต้องเฮดแดง
อ่า
ลัทธิ ฮอนด้า จะรู้จักกันดี
H
H
เออ
ผมเรียนจบอังกฤษ
H
H
H รู้จัก H แหยบไหมครับ ในที่ลับๆหน่อยหนึ่ง H แหยบ
โอเค
กำลังงงว่าเปลี่ยนเบาะ
คัน
อ่า
สุดยอด
นี้
คันนี้ก็เป็นเบาะมา
จริงคันนี้มันประหลาดจริงอะ
คันนี้ครับเปลี่ยนเบาะ
ให้ดูเบาะข้างหลัง
นี่โอ้ก็เป็น
นี่
เจเดลไฟฟ้า
คาร์บอนไฟเบอร์
ใช่
ทั้งหลัง
ตัวอะไร
จำไม่ผิดน่าจะเกือบเกือบครึ่งล้านเหมือนกันครับผมคู่นี้
เชื่อครับ
แล้วจะทีมบอร์ดเดินสีดำมากอันเนี้ย
สีแดง
สีแดง
อ๋อบอร์ดหน้าสีแดงบอร์ดสีดำ
เบาะสีแดงตัวค่อนข้างใหญ่ๆเหมือนที่พี่เติ้งบอกว่ารุ่นนี้เขาโฆษณาเบาะ
โอ้บอกเขารีวิวหนึ่งชั่วโมงอ่ะคุยเรื่องเบาะอย่างเดียวเท่านั้น
เหรอ
ใช่
เขาบอกว่าสดีละแล้วก็ไอ้วัด
เขาดีไซน์มา
ไอ้นี่ไอ้นี่พวกไม่สนใจพวกถอดออกเลย
พวกพวกเปลี่ยนเบาะซะ
ใช่เออ
ถอดออกเอาถอดเบาะไทยอาร์ไปแดกข้าวที่บ้านนี่
ตกใจเลย ตกใจเลย
ที่ที่ถ่ายช้าไม่ไรพวกเปลี่ยนเบาะอยู่เนี่ย
ติดเบาะอยู่
อันนี้ก็เป็นเครื่อง
เฮียเครื่องแม่งเท่ว่ะ
K Series Turbo ครับ
เครื่องแม่งเท่ว่ะ
อืม
K Series Turbo พี่
ใช่ครับก็เป็นตัวเทอร์โบ
แต่เมื่อกี้ก็มีคนแจกเคเราเยอะนะ
อ๋อ
ใช่ครับเมื่อกี้ทั้งกินกล้วยทั้งกินความรวยมาเต็ม
อ๋อนี่มีที่ดักที่ดักด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นแบบระบายลม
ดักลม อันนี้คาร์บอนตายนะ
ครับอาคาร์บอนไตคืออะไรครับ
ได้คาร์บอน
เนี่ย
จบอังกฤษมาเฮีย
มันกินตัวไหนมาวะ
อ่ะนี่ข้างในนะ
ครับข้างในก็ถือว่าเรียบง่ายแต่ฟังก์ชันนี่ที่อยู่บนจอนี่ผมถือว่าพิเศษนิดนึงก็คือมันจะเป็นตัวแบบเก็บ
อ่า
stat ต่างๆเวลาเบียร์เหมือนไปขับในสนามอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือโหมดไหนเนี่ย
อันนี้คือโหมดให้ดูแบบเนี้ยมีวัด ความร้อนมีเทอร์โบไม่ใช่ครับอัน
R I R R อะไรเนี่ยพี่
อ่า
นี้เป็นเป็นการแสดงผลเขาเลยครับนี
นี่เดี๋ยว่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงนะนี่
นี่นี่มี
อันนี้ boost มี boost ติด boost ด้วย
ใช่แรงดันน้ำมันเครื่องความร้อนน้ำมันเครื่อง
โอเค
อ่า comfort
เนี่ยโซสีฟ้าเลย
สไตล์ ฮอนด้า ก็จะเป็นสีฟ้า
ครับ
ถ้าไล่มาครับจะเป็นสปอร์ต
อ่า
สปอร์ตก็จะธรรมดาขึ้นมาอันนี้คือเราสามารถปรับแต่งเองได้แปลสิครับ
ไม่รู้เลย
ทำไมรู้
คัสซึ
แต่โหมดสุดท้ายของเขาคือโหมดซ่อนพลัง
โหมดซ่อนมันคืออะไรวะ
นี่ไงครับบวก R R บวก
อ่า อันนี้คืออันนี้คือสุดละ
สุดแล้วครับ
นี่สุดของเขาแล้วครับ
เมื่อกี้ที่ผมใช้นะใช้ใช้พลังไปแล้วนะแต่ข้างบนใช้แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ ได้ว่าใช้เวลาครับเมื่อกี้
กับช่องแอร์หัวกระเทศนะครับที่ปรับช่องแอร์อันเนี้ยอันเนี้ยผมว่าดีไซน์เออ
เออนี่เขาทำไปเรื่อยเขาดีไซน์ช่องแอร์สวยสวยใช่อย่างพี่เติ้งบอก
อืมอืมอืม
โยกขึ้นโยกลง
และไอ้ธงธงสนามแข่ง
อ๋อเขาเก็บ Data Log ได้ด้วยพี่
อ๋อโอเคก็คือเหมือนเวลาเราขับบนสนามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม auto score
มันก็คืออันนี้ไม่เคยมี Civic มันเหมือน Civic ไหมต่างไหนบ้าง
เหมือนครับผมบอกเลย
อันนี้ไม่เหมือนแน่อันนี้ไม่เหมือนแน่
อันนี้ไม่มั่นใจแต่
น่าจะน่ามั่นใจแต่อันนี้ไม่ป้ายนี้ไม่เหมือนชัวร์
ป้ายนี้ไม่มีแน่นอน
อันนี้ Alcantara ไม่มีแน่
ไม่มีแน่นอน
แดงนะ
เกียร์ธรรมดาไม่มีแน่นอน
อ่าโลโก้เป็น H ทั้งหมดแดงไปหมด
H H แดง
อ่ะ
แล้วก็อันนี้เกียร์เกียร์ออโต้เนอะอันนั้นนี่เกียร์ธรรมดานะครับ
อ่า ถุงเกียร์เหมือนกัน
มีเกียร์ออโต้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่
ไออาร์
แท้ไม่มีไม่มีครับแต่ที่เหลือก็
ผลิตใช่ไหม นี่ก็แผงแผงนี้อาคารอาคารนี้ไม่ไม่
อาคันตาร่าครับ
ไม่น่าใช่เนอะของของถ้าเกิดทีวีธรรมดาไม่น่าใช่
ไม่ใช่ครับเนี่ยเขาจะเนี่ยดำได้แดงเนี่ย
ดำได้แดงนะครับ
เนี่ยเขาที่เท้าแขน
แต่อุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้งานได้ก็คือมีทุกอย่างโอเค
ก็มีใช่
เดี๋ยวเราจะลองเนี่ยวนขับไปดูเดี๋ยวเราลองปรับโหมดไปเรื่อย
ตัวเสียบชาร์จ อ่าเราจะเริ่มจากโหมดธรรมดาก่อนไหม
แต่ว่าโอเค
อ่า โหมดธรรมดา
วนเล่นๆในปั๊มนะครับไปอันนี้ธรรมดาป่ะ
นี่ธรรมดาเลย
ผมจะขับให้นิ่มที่สุด
นี่ธรรมดาที่สุดเลย comfort comfort
มันจะนิ่มมาก อันนิ่มป่ะ ปล่อยคลัตช์ไม่มีอื้ออาอื้ออานะ
ไม่มีเลย
นิ่มมาก
นิ่มเนาะ
เฮ้ยแต่พอธรรมดาเหมือนเกียร์มันไม่เหมือนกันปะมันไม่อึกอักอึกอักอ่ะ
คือไม่อื้ออื้ออื้อนึกออกป่ะ
เออเออไม่เออ
เหมือนเกียร์มันแทบไม่ต้องใช้รอบเลยครับเข้า
ไม่
ใช่ใช่
เกียร์
ใช้ใช้
ใช่
นี่เกียร์สามยังไม่ถึงวันรอบเลย
ง่ายมาก อ่ะเดี๋ยวผมออกออกเกียร์สองนะ ไปได้อ่ะ
เฮ้ยไปได้รถไหลแล้วเขาไปได้
ถ้าถ้าเอฟ ซี สาม เอส ล่ะ
ว้าวว้าวว้าว
คือรถรถดีอ่ะอย่างเงี้ย
เออเขา
เออเกียร์สามยังไม่ถึงพันรอบเลยอะ
โอ้ยแม่งง่ายมากอ่ะ
เหมือนรถเขาฉลาดอ่ะเขา
รถแม่งดีมาก
ชดเชยรอบได้ว่ะ
เป็นเก้าศูนย์ก็เดาดึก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 
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเขามีเกียร์เกียร์บอกด้วยนะว่าเบอร์สามอยู่เกียร์สามนะ
อ่ามีบอกมีบอกมีมี
เราเพิ่งเห็นนะเออมีเกียร์ว่าง
มีเกมโม้นะ
อ้าวเรานี่
กล้องถอยชัดมากดูดิ
แป๊บนึงนะเข้าไปก่อน
มาซะแรงเลย
อืม
กล้องถอยชัดมากอ่ะโอเค
เข้ากล้องถอยทีสิครับ นี่เขาจะมีมุมแคบมุมกว้างมุม
อ่า
ใช้ได้
มุมตรงให้ดู
โอ้โห ลึก อันนี้ลึก
แน่
อันนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่อง
นี่สุดท้ายก็มุมเดิม
ก็วันนี้ก็มาลองนะครับ Civic Type R รหัส
F
เอฟ แอล
ห้า
ห้า
ห้า เป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นกระแสอยู่แล้วตอนนี้ใครๆก็พูดถึงนะครับ
กระแสแบบ
ใช่ครับ
แล้วก็หลายช่องคงถ่ายแล้วแหละเราก็ถ่ายในในในสไตล์ของเราเนาะผมว่ามันมันก็เข้าใจอะว่าทำไมคนชอบเยอะมันเขาเรียกอะไรวะ
ใช่ใช่ ลัทธิไทยอา
มันขับ เออมันขับดีมีเสน่ห์อะ
ขับดีมีเสน่ห์
ขอ
จอดอยู่จอดอยู่เฉยแล้วรู้สึกว่าแม่งแบบเท่
ไล่ทีละข้อดีกว่า เบียร์ขับมาโอเคไหมความมันในการขับเต็มสิบอะ
อ่ะ พอมันให้มันเจ็ด
อ่าเจ็ด
เฮ้ยให้ถือว่าให้เยอะนะแต่ได้เออถือว่าให้เยอะนะ
ถือว่าให้เยอะ
คือแม่งขับสบายไปนิดนึงสำหรับผม
ขับสบายไปนิดนึง
อ่าอ่า
มันขับสบายไปหน่อยอะ
ความสบายภายในห้องโดยสาร
เมื่อกี้ให้เต็มสิบเลย
ให้เต็มสิบสบาย
ผมให้เต็มสิบเลยคันนี้แม่งกว้างแม่งแบบนิ่มแม่งแบบขับเหยียบง่ายแม่งแบบทุกอย่าง
เกียร์
ครับ
แม่งแม่งดีหมดแม่งแม่งขับดีมาก
เกียร์เข้าง่าย
การทรงตัวเข้าโค้งเข้าโค้ง
ขับดีมาก แปดอะแม่งดีแปดเก้าเลย
โอ้โหถือว่าเยอะครับ
เอ้ยคันนี้ถือว่าเบียร์ให้เยอะนะ
แต่ผมยังไม่รู้ของฝรั่งนะ
อ่า
ไม่รู้ว่าฝรั่งชอบพวกเทสรถอะแต่สำหรับผมอะผมผมรู้สึกว่าแม่งแม่งขับดี
ใช่เพราะเมื่อกี้ตอนบนทางด่วนที่มีโค้งหนึ่งข้าง
ใช่ใช่ใช่แม่
อ่าอ่า
หลงข้างหลังก็ถือว่าแน่น
งขับดี ผมก็สาดเข้าเหมือนกันนะมันนะ
อ่าเมื่อกี้สั่น
แม่งแม่งขับดีขับดี
รูปลักษณ์ภายนอก
รูปลักษณ์ภายนอกเหรอ
เห็นแล้วชอบไหมฮะ
เอออันนี้เอออันนี้วิเตอร์แจ๋วว่ะคำถามนี้รูปร่างภายนอกคิดเยอะว่ะ
เออ เออ
ให้มากก็ดูอวยให้น้อยก็เดี๋ยวดูดราม่า
ครับ
เพราะสาวก S เยอะแต่จริงๆผมว่ามันก็มันก็โอเคอ่ะ
กลาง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 
โอเคกลางๆ
เจ็ดแปดสำหรับผมนะสำหรับผมนะผมชอบรถสปอร์ตพี่
เจ็ดแปดถือว่าโอเค ครับ
ชอบรถสปอร์ตแต่อันนี้มีความแฮชแบ็กไง
อ่าเนี่ยเขาเป็นแฮชแบ็กใช่
อ่า
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าสองผมผมผมคิดว่าเป็นรถซิ่งที่แบบแม่งแม่งแม่ง rare
ครับ
แล้วแม่งใช้งานได้อันนี้อันนี้ตอบโจทย์สำหรับผมนะ
จริง แล้วจะบอกว่าถ้าใครสนใจก็ซุปเปอร์จีมีนะครับ
ไม่
มีครับมี
เข้ามา
ไม่เขาบอกว่าบางคันตอนที่แบบช่วงแรกๆเขาบอกว่าเกือบหลุดไปห้าไม่ใช่หรอ
ครับมี ใช่
ก็น่าคือแบบแม่งคือถ้าถ้ามีตังค์แพงก็ซื้อได้
สี่ไปปลาย คือตอนนี้
ครับ
แหละรถอ่ะ
ทางญี่ปุ่นก็บอกแล้วว่าหยุดการผลิตก่อน
อืม
โอเค
อ๋ออย่างนี้นี่หนักเลย
นั่นมันมันจะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
อ่าอ่าซุปเปอร์ทีมีติดต่อได้นะครับ
มีมีครับมี
มีทั้ง ยูเค
มี
สเปค ทั้ง Japan Spec ด้วยแต่ถ้าเก็บผมว่า
เจแปน สเปคมีครับมีครับ
Japan น่าจะดูนะมันจะยุ่นกว่า
อาส่วนตัวผมว่า เจแปนดีกว่า
ถ้าเก็บไปนาน
แต่ต้องซื้อตอนนี้นะ
ต้องซื้อตอนนี้
ๆต้องซื้อตอนนี้ครับ
ถ้าอีกสักสองปีต่อให้มึงมีตังก็ซื้อถ้าจะซื้อไม่ได้แล้วถ้าเขาถ้าเขาไม่
ผมว่า
ใช่
ขายกันถูกไหมถ้าข้อมูลผิดเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะคือเราพูดในมุมที่
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ใช่
เราที่เรารู้นะ
เพราะ
ที่เราขับที่เราใช้กันอะไรเงี้ย
ว่าเราก็รีบหารถให้ได้
ใช่ใช่แล้วก็เขาเรียกว่ายินดีกับคนที่มีรถรุ่นนี้ด้วย
อืม
โอ้ครับไม่ไม่ไม่
โอ้ยินดียินดี
ใช่
เสียใจถ้ามีโอกาสครอบครองเนี่ย ผมว่า
ผมว่า
เสียใจไหมไม่เสียใจนะผมว่าก็ไม่เสียใจนะ
ไม่เสียผมว่า
ผมว่าเขาก็คงเก็บอะคนที่ซื้อไป
ใช่ครับ
ใช่ลัทธิตัวเฮดเขาก็ชอบกันหมดแหละ
อะเพราะเขาชอบไม่
แต่คนก็เรียกร้องมาเยอะนะครับ อยากให้คุณเบียร์คันนี้ไป test ขับไอ้ตัว
ตัวไหนพี่เติ้ง
จี อาร์ Corolla ป่ะครับไอ้ตัวสี่ประตูอ่ะ
อ๋อโคโรล่า สี่ประตูที่ออกใหม่โคโรล่า
อ่า
เพราะเป็นเกียร์ยาริสมัน
จีอาร์
อ่า
จะมันจะมันสามประตูมันจะดูอ่าอันเนี้ย
อ่าสามประตู
เดี๋ยวรอ
โอ้
เออใช่
แต่ถ้าไป test ต้องมาสนามขอบคุณเจ้าของรถมากนะครับ ที่ สองร้อยอะไรนะสองร้อยกิโล
สองร้อย
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเบาะแล้วไอ้เหี้ย
สามสิบ เปลี่ยนเบาะแล้ว
โอ้สุดยอดสุด
งงชิบหายอะไรเหี้ย
ถามว่าเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนให้คนถามครับ
ยอดมาก เดี๋ยวให้คนถามแต่ผมชอบนะอ่าวิธีนี้
เดี๋ยวคนถามเดี๋ยวคนถาม
วิถีวัยรุ่น
แบบเอาทรงแบบไม่สนใจอ่ะ
ครับ นะครับ
นะ
ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วพบกับรายการ ตามเอ๊ะ
รถเขา เฮ้ย รถเขาสิครับ
แล้วพบกับรายการรถเขาเราโก้ใหม่สวัสดีครับ
อ้าวแล้วเที่ยวหน้ามีรถอะไรรีวิววะ ฮะ
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside.